สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระนางพญานะครับพิธีจตุรพิธพรชัยนะครับ2518นะครับ วัดนะครับวัดจีนนะครับวัดรัตนชัยนะครับผม นะครับ เมื่อ ประวัตินะครับการสร้างพระ รุ่นนี้นะฮะก็คือนายเรียมนะครับนุ่มการดีนะครับผู้บัญชาการเรือนจำอดีตผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งเป็นศิษย์หลวงปู่ดู่ นะครับท่านก็ต้องการนะครับหาเงินสักก้อนหนึ่งหลังจากเกษียณเนี่ยไปบูรณะวัดนะครับแถวบ้านท่านนะฮะ ที่ต่างจังหวัด นะครับ ซึ่ง นะครับแล้วก็เลยมาเรียนปรึกษาหลวงปู่ดู่ นะครับ หลวงปู่ดู่ก็เอารายชื่อลิสต์มาเลยนะครับแล้วก็ให้ไปนิมนต์มาแล้วก็จัดพิธีใหญ่นะครับ ซึ่งก่อนจะจัดพิธีใหญ่เนี่ยก็จะมีการนำมวลสารไปให้เกจิแต่ละองค์เสก นะครับ หลังจากเสร็จพิธีเสร็จก็ยังมาอยู่ที่กุฏิหลวงปู่ดู่อีก 2 เดือนนะฮะ เสกซ้ำอีก2 เดือน นะครับ พิธีใหญ่มากนะครับขนาดจตุรพิธพรชัยรุ่นหลังๆพิธีหลังๆ2-3นี่ก็ยังเริ่มราคาเริ่มขยับแล้วนะแต่นี่ตั้งแต่ปี 2518 นะครับ เกจิดังๆเสกเยอะเลยนะอย่างเช่นหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงพ่อนอ วัดกลางท่าเรือหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลหลวงพ่อใหญ่วัดสแกหลวงพ่อพิงค์ วัดโบสถ์กงธนูหลวงพ่อออสนะครับวัดบ้านช้างหลวงพ่อเส่งวัดกัญญาณวิทย์นะครับหลวงพ่อกวยเนี่ยสำคัญนะครับหลวงพ่อกวย รุ่นนี้นะครับ ในทำเนียบวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยก็มีการเอาไปจุไว้นะฮะหลวงพ่อไว คนก็เลยเล่นหารุ่นนี้กันนะครับเยอะเหมือนกัน หลวงพ่อไววัดบางช้างหลวงพ่อหนาดวัดบางแก้วหลวงพ่อหนาดก็ดังเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับหลวงพ่อ นะครับพระราชสุวรรณโสพลนะครับวัดพนัญเชิงหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับหลวงพ่อเฉลิมวัดพระยาธิการาม หลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับหลวงพ่อโป่งวัดขุนทิพย์ ว่าวันที่พุทธาภิเษกเนี่ยหลวงพ่อศรีไม่ได้มาหลวงปู่ศรีนะครับแต่จริงๆก็เอาผงให้หลวงปู่ศรีเสกแล้ว แล้วก็หลวงปู่ศรีก็ส่งหลวงพ่อสมบูรณ์นะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ท่านมานะครับแต่ว่าเนื่องจากพิธีเสกกันถึงดึกๆไปเย็นๆนะฮะ เย็นๆค่ำๆก็ปรากฏว่ามีคนเห็นหลวงปู่ศรีนั่งในตรงอาสนะที่เตรียมไว้ท่านนั่งด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเล่านะครับหลวงพ่อกวยก็บอกว่า มีการไปลองยิงนะวันนั้นลองยิง นะครับแล้วก็ ปรากฏว่าไม่ออกนะครับหลวงพ่อกวยท่านก็ยังมาบอกนะครับว่า นะครับ นี่เขาจะมีกล่าวไว้นะฮะ นะ เขาบอกว่า พระวัดกลางหมายถึงหลวงพ่อตอมีคุณวิเศษด้านมหาอุด เป็นเลิศวัดบ้านช้าง หมายถึงพ่ออ่อนมีความเข้มขลังด้านคงกระพันชาตรีนะเห็นตัวเถาะลอยออกจากปากนะครับผม นะครับเห็นตัวเถาะลอยจากปากเลยนะครับผม นะครับหน้าห้อยนะครับเรียนรุ่นนี้ เลี่ยมเสร็จสับ ข้างล่างก็เขียนว่าวัดรัตนชัยวัดจีน พิมพ์นางพญานะครับผม นางพญาจริงๆแล้วเป็นพิมพ์ที่ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะแต่ส่วนใหญ่นะผู้หญิงชอบนิยมห้อยนางพญากัน เนื้อแห้งเก่านะฮะ2518ปัจจุบัน2567นะครับ2567นะครับ ผ่านระยะเวลามาแล้ว49ปีนะครับผม ครับรายการนี้ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ